พุทธปรินิพพานแล้ว แต่ที่อาจารย์ว่ามหากัจจายนะยังอยู่แต่ทำไมจึงไม่กล่าวถึงพระมหากัจจายนะเลยข่าวสังคายนานั้นก็เพราะเหตุที่ผมว่าคงจะมาไม่ทันประชุมการคมนาคมห่างไกลมากเพราะอุเชนีกับราชคฤห์ในครั้งนั้นน่ะเหมือนกับทุกวันนี้ประเทศไทยกับอเมริกา ห่างไกลมากความรู้สึกคนในครั้งนั้นคล้ายๆอยู่คนละภาคโลกก็ว่าได้ห่างไกลกันเหลือเกินถือว่าเป็นปัจจันตชนบทนะก็จะว่าไปแล้วเพราะฉะนั้นพระโสนะไงล่ะพระโสนะ อยากจะบวชรอพระให้ครบองค์สงฆ์10 รูปยังรอไม่ได้ตายจริงรอแล้วรอเป็นปีๆรอตั้งหลายปีหาพระครบ10 รูปในอวันตีชนบทไม่ได้ กระทั่งมีพุทธานุญาตอนุญาตว่าถ้าในปัจจนชนบทแล้ว5 รูปก็บวชกันได้ผ่อนลงมาก็พระโสนะเป็นเหตุนี่แหละและพระโสนะนี่แหละอุปัชฌาย์ของท่านคือพระมหากัจจายนะสั่งไว้เมื่อเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วให้ทูลขอพุทธานุญาตให้ลดหย่อนสิกขาบทเกี่ยวกับจำนวนองค์สงฆ์เวลาจะบวชให้ลดน้อยลงเพราะหาพระในแคว้นอวันตียากเหลือเกินนี่แสดงว่าการคมนาคมห่างไกลกันมากในครั้งนั้น แต่ท่านมหากัจจายนะยังอยู่ที่รู้ว่ายังอยู่นะ เพราะมีพระสูตรสูตรหนึ่งในมัชฌิมนิกาย พระเจ้ากรุงอวันตี ฟังธรรมพระมหากัจจายนะแล้วเลื่อมใส ขอถึงพระมหากัจจายนะเป็นสรณะ ท่านกล่าวว่าอย่าถึงอาตมาเป็นสรณะเลยจงถึงพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นสรณะเถิดพระเจ้ากรุงอวันตีถามว่า พระผู้มีพระภาคบัดนั้นบัดนี้ประทับอยู่ที่ไหนพระมหากัจจายนะตอบว่าพระองค์ได้ดับขันธปรินิพพานแล้วนี่จากสูตรนี้ในดูไม่จะใบมัทุปินทิกะสูตรนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่อาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้